เปิดน้ำล้างจานทีน้ำก็เบา จะล้างอะไรก็ไม่สะดวก พอใช้ไปนานๆ แล้วก็เป็นสนิม เปิดหลายจุดน้ำก็แรงไม่เท่ากัน ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ด้วยปั๊มน้ำอัตโนมัติ INVERTER จาก ONSEN มาพร้อมรูปทรงทันสมัย มอเตอร์ขดลวดทองแดง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังวัตต์เต็ม มอเตอร์ทำจากทองแดงแท้ มีแรงดันน้ำสูง น้ำแรง แถมไม่ไหม้ง่ายเหมือนมอเตอร์ทั่วไป วัสดุมีความแข็งแรง ทนทาน สำหรับมอเตอร์ทำจากขดลวดทองแดงบริสุทธิ์ จะช่วยลดการเกิดความร้อน ทำให้ยืดอายุการใช้งาน ประหยัดไฟ เสียงเบา แถมยังป้องกันการเกิดสนิม เนื่องจากทองแดงไม่มีธาตุเหล็ก จะไม่เกิดปฏิกิริยาแบบเหล็ก หรือเรียกอีกอย่างว่าออกไซด์ เราจะมาทดสอบกันครับว่าเสียงมอเตอร์จะดังแค่ไหน และที่สำคัญประหยัดไฟมาก ตัวเครื่องด้านบนมีแผงปุ่มควบคุมปรับเพิ่มแรงดันเบา หรือแรงในการส่งน้ำ หนึ่งถึงสี่จุดห้า บาร์ได้ หรือเลือกปรับการทำงานอัตโนมัติก็ได้เช่นกัน เปิดใช้งานพร้อมกันหลายจุดก็ยังแรงสม่ำเสมอ แรงดันไม่ตก ไม่มีปัญหาน้ำเบามาคอยกวนใจ ปั๊มน้ำราคาถูกทั่วไปจะมีแรงดันน้ำที่ไม่คงที่ น้ำที่ออกมาจะไม่สม่ำเสมอ แต่ปั๊มน้ำอัตโนมัติรุ่นใหม่ของ ONSEN แม้จะใช้น้ำหลายจุดพร้อมกัน น้ำก็ยังแรงทุกจุดอย่างสม่ำเสมอ เพราะปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มน้ำที่ติดตั้งระบบ INVERTER มาในตัว โดยปกติแล้วนะครับ ระบบ INVERTER มักจะติดตั้งในปั๊มน้ำที่มีราคาแพง ซึ่งในตัวนี้เราจัดมาให้แล้วครับ INVERTER ปั๊มจ่ายน้ำด้วยแรงดันคงที่อย่างแท้จริง โดย INVERTER นะครับจะปรับความเร็วการหมุนว่าจะเร็วหรือช้าตามปริมาณการใช้น้ำ จึงทำให้สามารถจ่ายน้ำด้วยแรงดันที่คงที่พร้อมประหยัดพลังงานด้วย ตัวอย่างเช่น เมื่อมีการใช้น้ำน้อย ก็จะปรับลดความเร็วรอบ หรือหมุนช้าลงเพื่อลดเสียงในการทำงาน และจะช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้น แต่หากมีการใช้น้ำมากขึ้น หรือใช้น้ำพร้อมกันหลายจุด INVERTER ก็จะปรับรอบการทำงานของปั๊มให้สูงขึ้น เพื่อจ่ายน้ำให้มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนปั๊มน้ำทั่วไปจะใช้คอมเพรสเซอร์สวิตช์ตัดต่อการทำงานของปั๊ม โดยหากแรงดันตกลงมาถึงระดับแรงดันต่ำ ปั๊มก็จะเริ่มทำงาน และเมื่อแรงดันเพิ่มขึ้นถึงระดับสูง ปั๊มก็จะตัด จึงทำให้การจ่ายน้ำไม่คงที่ จ่ายน้ำแรง เบาสลับกันไป ตลอดการทำงานของปั๊มครับ แรงดันน้ำใช้งานได้ในพื้นที่สูงถึง สามสิบ เมตร เหมาะกับบ้านหลายชั้นเลยครับ ในภาพคือแบบที่ยังไม่ได้ใช้ปั๊ม น้ำเบาแถมไม่สม่ำเสมอ พอได้ลองใช้ปั๊ม จะเห็นได้ชัดว่าน้ำแรงขึ้น น้ำมีความเสถียรไม่ขาดช่วง เปลี่ยนมาใช้ ONSEN ปั๊มน้ำอัจฉริยะ คุณจะได้น้ำที่แรงขึ้น มีความเสถียร ประหยัดไฟ แถมเสียงเงียบไม่มีเสียงรบกวนใจเลยครับ หากสนใจปั๊มน้ำที่เสถียรแรงไม่มีเสียงกวนใจ สั่งซื้อปั๊มน้ำ ONSEN ได้ตามช่องทางที่ขึ้นตามนี้ได้เลยครับ